สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง MonoManz ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะมาสอนเพื่อนๆเติมเงิน ทรูมูฟ H บน Lazada แล้วที่สำคัญครับเพื่อนๆจ่ายเพียงแค่ครึ่งเดียวของยอดที่เติมเท่านั้นเองครับผมถือว่าเจ๋งเลยใช่ไหมครับเติมเงิน ทรูมูฟ H จ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะส่วนว่าขั้นตอนจะทำยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันต่อเลยนะครับผมสองสิ่งที่เพื่อนๆต้องมีสำหรับการเติมเงิน ทรูมูฟ H บน Lazada แล้วจ่ายแค่ครึ่งเดียวก็คือหนึ่งเบอร์ TrueMove H แบบเติมเงินนั่นเองครับผมเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีเบอร์ TrueMove H แบบเติมเงินเพื่อนก็จะเติมเข้าไม่ได้นั่นเองครับผมแล้วก็สองแอป Lazada ที่เพื่อนๆสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนๆมีสองอย่างนี้เพื่อนๆก็สามารถเติมเงินได้แล้วนะครับผมอ่ะอย่างแรกให้เพื่อนๆเปิดไปที่แอป Lazada ได้เลยนะครับผม แล้วจากนั้นครับกดไปที่คำว่าเติมเงินและดีลอาหารนั่นเองนะครับเมื่อเข้าไปที่เติมเงินและดีลอาหารให้เพื่อนๆกดเลือกคำว่าเติมเงินมือถือนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคนะจากนั้นครับให้เพื่อนๆมองหาคำว่านี่ครับ Flash Sale นั่นเองครับ Flash Sale ก็คือเป็นโปรโมชั่นของทาง Lazada กับ TrueMove H ครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเงินแค่ครึ่งราคานั่นเองนะผมหรือว่าบางช่วงอาจจะเติมเงินได้หนึ่งในสิบเลยก็มีเช่นแบบบางบางช่วงที่เป็นแบบวันที่สิบเดือนสิบวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดอะไรแบบนี้บางทีเขามีโปรโมชั่นเติมเงินแบบสิบบาทจ่ายเพียงหนึ่งบาทอะไรแบบนี้ก็มีครับผมเพื่อนๆต้องตามโปรโมชั่นนี้ให้ดีแต่ว่าวันนี้ไม่มีนั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็น user ใหม่เพิ่งใช้ Lazada ครั้งแรกนะผมให้เลือกไปที่คำว่า new user exclusive ครับแบบตอนนี้มันมีโปรโมชั่นเติมเงินหนึ่งร้อยบาทจ่ายเพียงห้าสิบบาทเป็นไงคุ้มไหมอ่ะเพื่อนๆเติมร้อยจ่ายห้าสิบอ่ะเจ๋งป่ะเออแต่ว่าผมใช้ไม่ได้แล้วนะผมเพราะว่าผมเป็น user เก่าผมก็เลยเลือกอันที่ผมเติมได้นะก็คือเติมสิบบาทจ่ายเพียงห้าบาทหรือว่าลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งราคานั่นเองนะครับผมอ่ะกดเข้าไปครับ จากนั้นครับเมื่อกดแล้วเขาก็จะบอกว่าอันนี้เราเลือกเงินสิบบาทนะแต่ว่าจ่ายเพียงห้าบาทก็กดคำว่าสั่งซื้อนะครับสั่งซื้อเสร็จเราก็เลือกวิธีการชำระเงินที่เราสะดวกนั่นเองนะครับผมของผมสะดวกจ่ายเงินผ่าน True Money Wallet ผมว่าจ่ายผ่าน True Money Wallet นะผมเลือกไป แล้วจากนั้นครับกดคำว่าชำระเงินนะครับเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะได้เติมเงิน True Money Wallet แล้วนะครับผมเป็นไงง่ายไหมรอสักครู่เพื่อนๆได้อะ เติมเงินสิบบาทจ่ายห้าบาทลดไปครึ่งนึงเลยแล้วที่สำคัญครับคุณได้ Lazada Coin อีกสองเหรียญนี่ก็ให้กดเก็บเลยครับได้ทั้งเราประหยัดค่าเติมเงินจ่ายแค่ครึ่งเดียวและที่สำคัญครับคุณก็ได้ Lazada Point อีกเช่นกันนะผมเออก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการเติมเงิน TrueMove H นะครับผมที่เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆเลยนะผมส่วนว่าใครเติมได้ไม่ได้ยังไงว่าใครมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่ากันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับ